หลังจากนี้จะทำยังไงต่อไป
คือ ผมก็ต้อง คือเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นจาก ทั้งสองคนที่ทำขึ้นมาครับ ต่อจากนี้ ผมก็ต้อง จะมาถามฝั่งผม จริงแล้วผมยอมทุกอย่างครับ คือผมก็ต้อง เข้าใจความรู้สึกทางฝั่งนั้นด้วยก็ต้องแล้วแต่ครับ
คิดไหมครับฟิล์มว่า
ได้คุยกับแอนดี้บ้างไหมครับเรื่องที่จะ ดำเนินต่อไป
ไม่เคยคุยครับ
หลังจากนี้จะพยายามติดต่อไปไหมครับ
ครับถ้ามีโอกาสผมยินดีครับแต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้
เบอร์
คือตอนแรกเนี่ยมันเกิดจากคนสองคนที่ทำกันขึ้นมาแต่ตอนนี้ มันกลายเป็นว่า มีคนอื่นเข้ามารับรู้ ผมอยากให้ ถ้าจะคุยกันครั้งนี้อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายและให้มันจบลงด้วยดีเพราะผมเป็นห่วงเด็กมาก
ฟิล์มได้โทรไปหาบ้างยังครับ
ผม ยังเลยครับ
โทรศัพท์ไปไหมครับพยายามติดต่อไหม
ยังเลยครับยังเลย
ลอง
ครับ
คิดจะลองติดต่อโทรกลับไปไหมคะว่า
คือ แรกๆนะคือผมอยากให้มันดีที่สุดอยู่แล้วนะตอนนี้ เพราะว่า เด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยอยู่ดีต้องมารับรู้ปัญหาต่างๆโดยที่เป็นสิ่งที่ ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น ผมก็แบบสงสารมากแล้วครับ ตอนนี้คือทำอะไรได้ผมก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับ
แล้วยังยืนยันจะขอตรวจ DNA อยู่
สิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมเห็นเด็กแล้วผมรักมากนะครับ แล้วผมก็ ให้การช่วยเหลือตลอด แล้วก็จะช่วยเหลือต่อไป แต่สิ่งเหล่านี้ ทางคุณพ่อคุณแม่ทางครอบครัวของผม เขารับรู้กันหมดแล้วเขาก็อยากให้ เขาอยากอุ้มหลานนะครับ แต่เขาก็อยากให้ผมตรวจ อยากให้ ทางผู้ใหญ่เขามั่นใจและก็แน่ใจด้วยครับ
แต่ฝ่ายนั้นก็ยังไม่ยอม
แต่ถ้าฝั่งนู้นไม่ยอมตรวจฟิล์ม
เหมือนเดิมครับ ทางแอนดี้ก็ยังไม่ยอมอยู่
ครับ
ตรงนี้จะทำไงต่อไปครับ
ผม ครับ
ยืนยันว่าไม่ยอม
ครับ
ที่
คือ ผมไปบังคับใครไม่ได้ครับ คือผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุดครับ
ตอนเขาท้อง4 เดือนเขาบอกไม่ให้ตรวจแล้วแต่ฟิล์มคือมันประเด็นมันขัดแย้งอยู่ที่ตรงที่เขาบอกว่าจะให้ตรวจตั้งแต่แรกแล้วไม่ยอมตรวจถ้าตรวจเพราะกระแสสังคมอ่ะ ก็อย่าตรวจดีกว่า
ครับ สิ่งเหล่านี้ผมว่า
ไม่ยอม
ต่างคนต่างพูดมันก็จะไม่ตรงประเด็นนะครับ
อันนี้เมื่อวาน
แต่ สิ่งที่ฟิล์มพูดไปตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ผมรู้ว่าเขาท้อง ผมก็บอกตลอด สิ่งแรกผมพูดไป ผมพูดความจริงคือผมบอกว่า ใช่เหรอ ใช่ลูกของผมหรือเปล่า ผมอยากให้ตรวจแต่พอผมพูดไป เขาก็ร้องไห้เขาเสียใจ ผมก็ปลอบเขาบอกใจเย็นนะคือที่พูดเนี่ยไม่ใช่ต้องการที่จะทำร้ายความรู้สึก แต่ เราอยากรู้จริงๆอ่ะใจผมอยากรู้จริงๆแต่ผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงผมพูดเขาร้องออกมาผมก็ได้แต่บอกว่าโอเคใจเย็นตอนนี้ เลี้ยงให้ดีที่สุดก่อน คือ คุณเป็นฝ่ายลำบาก คือผม ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ลำบากอยู่แล้วแล้วผมเห็นใจ สิ่งที่ผมพูดกับเขา ก็ได้แต่บอกว่า อย่าคิดมาก อย่าทำร้ายเด็ก พยายามปลอบเขาตลอดเพราะว่าผมกลัวพอผมถามเขาอีกว่าผมพร้อมที่จะตรวจผมพร้อมที่จะตรวจ เขาก็บอกมาว่า ไม่เชื่อใจเหรอ คือผมก็ไม่อยากทำร้ายน้ำใจเขาต่อไปอีกแล้วครับ ผมก็ได้แต่แบบให้ความช่วยเหลือเขามาตลอด
ใจจริงฟิล์มเชื่อไหมคะ
ตอนนี้ติดอยู่ที่ตรงเรื่องตรวจไม่ตรวจเนี่ย
ครับ
ฟิล์มยังไง
ฟิล์มคิดจะโทรไปเองเลยไหมคะว่าขอตรวจ
คือถ้าใจจริงตอน อยากตรวจ
ครับถ้าเกิดผมถ้าทำแบบนั้นแล้ว มันไปในทางที่ดีผมยินดีนะครับ ครับเพราะผมตอนนี้แบบ พูดตรงๆคือชื่อเสียงที่ผมสร้างมาทั้งหมดเนี่ย มันยังไม่เท่ากับ การที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเสียหายเลยครับ คือผมก็เห็นใจเขามากจริงๆ
คิดจะยื่นเรื่องต่อศาล
ไหมคะ
เรื่องขอ
ผมยังไม่รู้ว่าบทสรุปมันจะเป็นบทสรุปที่อะไรนะครับแต่ตอนนี้ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดอยู่ ครับ
ตอนนี้ทางออกที่ดีสุดสำหรับฟิล์มคิดอะค่ะมันควรจะเป็นยังไงคือตรวจโทรไปหาเขาเองเคลียร์เองหรือว่ายังไงคะเพราะว่ารอฝั่งนู้นฝั่งนี้อยู่ก็ไม่มีผล
ครับ
มันก็ไม่มีผลมันก็ยังจะนิ่งอย่างเงี้ยมันต้องเริ่ม
อะไรที่ดีขึ้น
ครับ ก็ หลังจากวันนี้ เดี๋ยวคือผมกะไม่ได้และผมคาดเดาไม่ได้จริงๆนะครับผมโทรไป จะได้คุยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยหรือจะได้อะไรจะเกิดขึ้นผมก็ยังไม่รู้แต่ผมก็อยากให้มันดีที่สุดกับทุกๆฝ่ายครับ
ฟิล์มโทรหาเขาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะครับ ที่มีโอกาส
จริงๆแล้วที่มีโอกาสได้คุยมันนานมากๆแล้วครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นคุณแม่แล้วก็ทางผู้จัดการส่วนตัวดูแลตลอด
ที่ช่วงที่หายไปทำอะไรบ้างครับในแต่ละวัน
ช่วงที่หายไป คือผมก็อยู่ครอบครัวตลอดแล้วก็ไปวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวแบบจริงๆจังๆคือแต่มันก็อยู่กันแบบความเศร้าอะครับ เพราะว่า แป๊บหนึ่งก็มีสายโทรมา จากทางบ้านยายครับ ว่ามีพี่ๆ ไปหายายบ้างหาคุณพ่อบ้าง แล้ว คือถึงผมจะมี คุณแม่ปลอบใจอยู่แต่ความรู้สึกลึกๆของผมเนี่ยผมตายทั้งเป็นนะครับ เป็นแบบ ว่าแบบอ้าวคนที่ไม่รับรู้แล้วเขาแบบต้องมา เป็นแบบนี้กับเรา ผมโทรหาเฮียครับเฮียก็ไม่ได้นอนเนี่ยครับ ผมโทรหา ทุกคน คือเขารักผมหมดแต่ว่าเหมือนว่าผมทำสิ่งที่ผิดพลาดไปเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่า มันแย่มากครับ
เคยคิดฆ่าตัวตายไหมครับ
ไม่เคยคิดครับ
เฮียว่าไงบ้างคะฟิล์ม
คือ ยังไม่เจอเลยนะครับ ก็ได้แต่แบบ ขอคำปรึกษาแค่นี้
ฟิล์มคะถ้าตรวจแล้วเป็นเรื่องจริงจะเป็นเรื่องจริงจะกับ
ถ้าเป็นเรื่องจริงณเวลานี้ผมจะดีใจว่า ผมก็ได้ทำหน้าที่ พ่อคนหนึ่งที่ดี แล้วผมก็ได้ทำหน้าที่ให้สังคมเห็นว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้น ผมรู้ตั้งแต่วันแรกผมก็ไม่เคยทอดทิ้ง ผม ไม่มีเจตนาอะไรเลยที่จะคิดร้ายหรืออะไร คือผมมีแต่ความจริงใจที่มอบให้ ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ครับ
ไม่ได้เพ่งเล็งฟิล์มอย่างเดียวแล้วเพ่งเล็งไปถึงครอบครัวฟิล์มด้วย
ครับ
ความรู้สึกมันแย่แค่ไหนดูสภาพจิตใจฟิล์มค่อนข้างแย่มาก
ผมแย่มากครับผมแย่มาก แล้วผมก็ ผมร้องจนไม่มีน้ำตาแล้วครับผมก็ไม่คิดว่า ชีวิตผมจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเพราะว่า ผมไม่ได้ทำแค่ตัวเองผมได้ทำให้แบบ ทั้งแฟนๆทั้ง เฮียทั้งซ้ออันนี้ประเด็นสำคัญหลักเลยครับคือ เขาคาดหวังกับผม แล้วผมก็คาดหวังกับตัวเองไว้มากเหมือนกันกับงานของผมในแต่ละชุด คือผมแบบพี่ๆคงจะเห็นว่าผมมีความตั้งใจขนาดไหนในการที่ ออกงานมาแต่ละชิ้นนะครับ คือ ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรแต่ว่า ผมถือว่าผมมีโอกาสแล้วผมก็อยากทำให้มันดี ผมพยายาม ทำเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆเห็นให้กับสังคมเห็นผมพยายามช่วยเหลือสังคมเพราะว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรตอบแทนสังคมเท่ากับจิตใจที่ผมมีให้กับทุกๆคนนะครับ แต่วันนี้เนี่ย มันแบบ มันเกินมากๆที่แบบผมจะรับไหวครับ คือผมคิดว่าผมอยู่คนเดียวแล้วผมจะหายแต่ว่าทุกคนกลับไปบีบพ่อแม่ผมแล้วก็ไปบีบ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมรักทุกคนให้เขาแบบ ให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเพราะสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดเพียงคนเดียวครับ
ที่เห็นแม่เข้าโรงพยาบาลความรู้สึกแย่มากที่สุดในชีวิตของคนที่เรารักต้องเป็น
ตอนแรกก็เห็นแม่เข้าโรงพยาบาลผมคือแม่เนี่ย เขาอยู่กับผมตลอดเวลาครับ คือเขาก็พยายามปลอบใจผม ทุกๆด้านทุกๆวันแล้วก็เขานอนกอดผมอยู่คืนนั้นแล้วเช้ามาเขาได้ตื่นขึ้นมาดูข่าว เขาก็ปลุกผมขึ้นมาแล้วเขาก็บอก ดูเร็วดูเร็วอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว พอผมลืมตาขึ้นมาดูมันก็จบไปแล้วแล้วก็ จบไปแล้วแต่แม่เนี่ยเขายังไม่จบเขาก็แบบ ผะอืดผะอมอะครับแล้วเขาก็แบบ เขาก็ร้องไห้ออกมาสิ่งที่เขาพูดก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเขาก็สงสารผมที่ผมไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ได้จะปลอบใจแม่ว่าใจเย็นใจเย็นอย่าคิดอะไรมากนะแม่อะไรเงี้ย แต่ผมแย่มากครับไม่งั้นผมไม่ออกมาพูดหรอกครับ
ตอนนี้คุณแม่อาการเป็นไงบ้างคะฟิล์ม
ก็ยังไม่รู้เลยครับเพราะว่า หมอก็ยังไม่ได้ให้เหตุผลอะไรแต่ว่าตอนนี้แม่ก็ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ คือ ก็ยังไม่รู้ผลด้วยว่าเป็นอะไรแต่ว่าตรวจเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะเรียบร้อย
โกรธคนที่ทำให้แม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไหมครับ
ผมไม่โกรธใครครับ ผม ก็ได้แต่ตัวเองครับก็ได้แต่โกรธตัวเอง แล้วผมก็ มันก็ได้รับกรรมในสิ่งที่ทำแล้วครับแล้วแบบ คือไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่คิดว่ามันจะแบบ คือสิ่งแรกที่ผมคิดมาตลอดคือผมไม่อยากทำร้ายใครแล้วผมก็ไม่ได้แบบ คือ เราอยากทำมันดีที่สุด พูดครั้งแรกไปแล้ว ก็คิดว่า จะจบนะวันนั้น แต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้น
อยากบอกแฟนคลับหรือคนที่ดูเรา
พูดถึงตั้งไหมครับ
คือความคิดของผมเนี่ย ถึงผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับในอนาคตถึงเขาไม่ตรวจผมก็ จะให้การช่วยเหลือแบบนี้ตลอดไปเพราะผมก็ทำมาตั้งแต่วันที่ผมรู้แล้วครับ
ตอนนี้มันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเราทั้งสองฝ่าย เพราะว่าข่าวออกมาไม่ตรงกันข้างฟิล์มก็ทั้งสองฝ่ายฟิล์มมีอะไรที่อยากจะพูดกับแอนตี้อยากจะพูดคนของเรากับหลายๆคนกับประชาชนที่เขารอฟิล์มออกมาพูดบ้างคะ
คือ สิ่งที่ผม อธิบายในวันนี้คือผมก็ไม่อยากแบบ ไป รื้อฟื้นเรื่องเก่าๆแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนสองคนแล้วมันเป็น คนทั้งประเทศแล้วก็ เด็กคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับเหตุการณ์ที่ ก่อกันขึ้นมา ผมสงสาร เด็กมากกว่า แล้วผมก็ ผมก็ยินดีทุกอย่าง ในการช่วยเหลือกับเด็กคนนี้ครับ ก็อย่างแรกคือต้องขอโทษเขาครับแล้วก็ เห็นใจมากๆเพราะว่าเขาก็น่าจะแบบความรู้สึกเดียวกันอะไรเงี้ยครับ คือตอนนี้ครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดจะคุยเนี่ย ถ้าไปคุยกันสองคนอีกผมว่าก็ไม่จบอีกแล้วครับ มันต้องมีใครสักคนที่เข้าไปอาจจะเป็นพ่อแม่เขาพ่อแม่ผม จะได้จบสักทีครับ ตัวผมไม่มีอะไรจริงๆ
ฟิล์มวางแผน
ใช่น่าจะดีกว่าครับไม่งั้นก็ จะไม่จบอยู่นั่นนะครับผลกระทบตกที่ใครก็ไปตกที่เด็กแค่นี้ครับ
ที่ฟิล์มวางแผนเรื่องนี้ยังไงที่ว่าจะพาครอบครัวไปคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยมี
ครับ
ว่า
กำหนดระยะเวลาไหมว่า
ไป
ครับ
กรอบเวลาช่วงไหนจะจบเพราะว่ายิ่งจบเร็วมัน
ครับ
ก็มีแต่เป็นเรื่องดีๆ
มันดี
ครับ
ไม่ใช่ก็ดีไม่ใช่ก็ดี
เรา
ครับก็ผมอยากให้มันจบเร็วที่สุดนะครับในตัวผมนะครับผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็ครอบครัวผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยคุยกับอีกฝั่งหนึ่งเลยว่ายังไง
โอกาสมีไหมครับที่วิกฤตตรงนี้จะทำให้ฟิล์มเดินหน้าเข้าไปคุยเพราะว่าอย่างที่บอกสองฝ่ายถ้าได้คุยกัน คือยังไม่ได้คุยไงเลยยังไม่รู้ว่ามันยังไง
ครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูครับ
ฟิล์มคะอย่างข้อมูลที่ออกมาไม่ตรงกันทั้งสองฝ่ายอะค่ะ อย่างนี้มันก็เท่ากับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายที่โกหกตรงนี้คิดเห็นอย่างไรบ้างอะค่ะอยากจะพูดอะไร
คือ ผมว่า มันน่าจะเป็นการที่ เข้าใจกันผิดซะมากกว่าครับมันคงไม่มีใครอยากจะมาโกหกหรอกครับ ครับแต่ว่า ในส่วนตัวของผมเนี่ย ก็ จะทำให้ดีที่สุดณเวลานี้ครับ ครับขอบคุณมากๆครับ